สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเปิดเผยสถานการณ์ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับผม <coughs> ผมจะดึงพลังงานจักรวาลจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า แล้วเช่นเคยนะครับผมสำหรับตัวสร้อย Amethyst นะฮะ ล็อตนี้เป็นล็อตที่สองนะครับผม แล้วก็ สำหรับใครที่พลาดล็อตแรกนะครับ ล็อตที่สองเนี่ยจะเพิ่มตัว พีเซียเข้าไปนะครับผม ซึ่งจะช่วยดึงดูดทรัพย์สินนะฮะ ดึงดูดพลังงานที่ดีเข้ามาหาตัวคุณนะครับ <coughs> ก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า เช่นเดียวกันครับ <coughs> โอเค ก็จะเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างสิ้นเชิงนะครับผม คริสต์มาสนะฮะ จนถึง สิ้นปีนี้นะครับ มีอะไรที่จะเป็นเรียกว่าอะไรดี โค้งสุดท้ายเพื่อปิดท้าย ปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับตัวคุณที่รออยู่ในตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ ชาวราศีธนูนะครับ อืม โอเค อ่ะ โอเค ในสถานการณ์ในช่วงของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับชาวราศีธนูนะฮะ ตัวคุณเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณพร้อมค่อนข้างมากถึงมากที่สุดนะครับ คุณได้ Knight of Pentacles นะ ตัวคุณพร้อมนะ แต่ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยคืบนะ เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน ใน partner ในพลังงานจักรวาลคุณได้ Two of Swords เหมือนกับตอนนี้ ตัวคุณเองมายืนยืนหยุดอยู่จุดตรงทางแยกนะครับ ผมรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่โมเมนต์นี้ถอยหลังไปในอดีตเนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นสอดคล้องกับใจที่คุณเองต้องการ คุณเองผลักดัน คุณเองพยายาม คุณเองคุณเองอดทน คุณทำทุกอย่าง แต่ว่า และทำแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะ ผมรู้สึกว่าทำแล้วประสบความสำเร็จ แต่ว่า คุณพยายามทำมาแล้วมาหยุดยืนหยุดอยู่ตรงเขาเรียกอะไรยืนหยุดอยู่ตรงสี่แยกตรงเนี้ยไม่รู้จะเอายังไงดีในสถานการณ์นี้เนี่ยพลังงานจักรวาลหรือ partner ของคุณหรือสิ่งที่อยู่แวดล้อมตัวคุณเนี่ยท้าทายคุณด้วยทางเลือกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผมคุณเจอสถานการณ์อะไรจะเป็นอย่างนี้ครับเหมือนกับคุณเองตั้งใจทำเต็มที่ แล้วก็นำหน้าทุกๆคนมาตอนนี้คุณมายืนอยู่อยู่ตรงสี่แยกในขณะที่มีคนไล่หลังตัวคุณมาสิ่งที่ทำให้คุณเองหยุดอยู่ในสี่แยก โทษทีไม่ใช่สี่แยกทางแยกนะทางแยกนี้คือ Two of Swords เป็นสถานการณ์ที่ มันเหมือนกับ คุณเองต้องเลือกคราวนี้ผมยกตัวอย่างอย่างนี้กันอย่างเช่นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะสำหรับชาวราศีธนูคุณเองจะต้องเลือกความสัมพันธ์ว่าฉันจะเอาทางซ้ายหรือเอาทางขวาคือทางไหนดีนะครับเป็นสถานการณ์ที่ ทั้งสองทางเลือกเนี่ย มีผลกระทบกับชีวิตคุณ เรียกว่า เต็มๆนะครับเรียกว่าประมาณ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะมีผลกระทบตรงนี้แล้วไอ้ทางเลือกนี้ไม่ได้เป็นทางเลือกที่ใกล้เคียงกันอย่างเช่นมันเหมือนกับผมยกตัวอย่างถ้าเป็นในเรื่องของการความสัมพันธ์ก็จะเป็นเรื่องของการแต่งงานนะครับผม การแต่งงานการมั่นหมายการจีบผู้หญิงจีบผู้ชายใครก็แล้วแต่จีบ partner ของคุณเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ มีลูกนะครับผมหรือว่าเป็นสถานการณ์ที่เป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะจุดเปลี่ยนชีวิตจุดเปลี่ยนความสัมพันธ์ในสถานการณ์นี้แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่เขาเรียกว่าอะไรดี มันเป็นการตัดสินใจที่ละเอียดอ่อนนะครับตัดสินใจแบบลวกๆไม่ได้ต้องทำการบ้านพอสมควรนะตัวคุณเองถึง นำหน้าทุกคนมาแล้วก็มาหยุดแล้วก็เบรกเอียดแล้วก็เหมือนพยายามจ้องอยู่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ <laughs> มันเป็นสถานการณ์ที่โอ้โอเคฉันต้องเลือกแล้วแต่ว่าทางเลือกเนี้ยถ้าเลือกซ้ายก็จะนำไปสู่อนาคตอีกแบบหนึ่งถ้าเลือกทางขวาก็นำไปสู่อนาคตอีกแบบหนึ่งหมอคะหนูโสดค่ะไม่มีความสัมพันธ์ใดๆโฟกัสเรื่องงานถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Two of Swords เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองได้โอกาสโอกาสเนี้ยนำไปสู่เส้นทางชีวิตเส้นทางอนาคตเส้นทางงานแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นงานที่คุณเลือกที่จะทำที่ต่างประเทศหรือจะอยู่ไทยหรือจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ประเทศอื่นก็แล้วแต่นะเป็นสถานการณ์หรือจะทำอย่าง ผมรู้สึกว่าไอ้ life event หรือว่าจุดเปลี่ยนชีวิตตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับยกตัวอย่างเพื่อนผมแล้วกันที่เขาเป็นทันตแพทย์เขาเป็นหมอฟัน มันเหมือนจุดชีวิตของเขาที่เขาเลือกว่าเขาจะไปเป็นชาวสวนกล้วยไม้แทนที่จะเป็นหมอฟันอะไรแบบนั้นหรือก็เป็นช่วงเวลา moment ของเขาเหมือนกันที่เหมือนผมรู้จักเขาตั้งแต่มเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อมต้นเหรอไม่ใช่มปลายนะเขา เขาเป็นจุดเปลี่ยนที่เขาเลือกสิ่งที่เขาไม่ได้ชอบแต่ว่าพ่อแม่เขาชอบ แล้วก็ทำตรงนั้นแทนที่เขาจะเลือกในสิ่งที่เขาชอบเองเออเป็นสถานการณ์นั้นเป็นจุดเปลี่ยนแบบนั้นนะครับเขาเลือก เอ่อเข้าทันตแพทย์แทนที่เขาจะเข้าคณะผมรู้สึกว่าน่าจะเป็น อุตสาหกรรมเกษตรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเออ ซึ่งสอง สองอันนี้นี่แยกกันเลยถ้าเป็นอุตสาหกรรมเกษตรหรือ เอ่อไม่แน่ใจว่าคุณรู้จักหรือเปล่าแต่เขาเรียกว่าอกนะฮะที่มหาลัยเกษตรเนี่ยมันจะมีคณะที่เรียกว่าอุตสาหกรรมการเกษตรหรือว่าอกนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ เอ่อมันมันเป็นเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันถ้าเรียนเป็นหมอฟันก็เรียนไปทางหมอไปเลยใช่ไหมถ้าเรียนเป็นอกมันก็เป็นเรียนทางการเกษตรเรียนทางด้านเรื่องของอุปกรณ์การเกษตรเรื่องของ วิศวกรรมอะไรแบบนั้นซึ่งเป็นสองสายที่แยกต่างกันนั่นผมรู้สึกว่าเขาเจออย่างนั้นคราวนี้ connection ระหว่างตัว ตัวคุณเองกับตัวพลังงานเนี้ยคือ Four of Pentacles ตัดสินใจไม่ได้นะในช่วงเนี้ยนะในช่วงส่งท้ายปีเก่าตัวคุณเองตัดสินใจไม่ได้เลยนะตัวคุณเองรู้สึกว่า ชะงักงันนะครับผมอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง celebrations นะฮะ don't take it seriously นะฮะอย่าเอามาเขาเรียกอะไรเครียดจริงจังขนาดนั้นนะฮะ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวรออีกหน่อยหนึ่งก็คงจะตัดสินใจได้รออีกนิดนึงที่มันมีเส้นทางมีพลังงานที่แง้มมาบางอย่างเนี่ย การชะงักงันของการตัดสินใจ มันก็มีเหตุผลนะ It's happened for a reason นะฮะ everything happened for a reason นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมีเหตุผลอยู่นะครับผมโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ้าอย่างนี้เราต้องไปดูพลังงานจักรวาลดูภาพรวมว่ามันเป็นยังไงนะฮะในสถานการณ์นี้นะครับ อืม งานจักรวาลในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะฮะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ สมาชิกได้ดูก่อนนะฮะสมัครสมาชิกเพื่อได้ดูคลิปก่อนใครนะครับผม มา ปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะ โอเค พลังงานในปัจจุบันของตัวคุณนะครับ ชาว พลังงานจักรวาลนะฮะ คุณได้ <coughs> คุณได้ Eight of Wands The The Empress และ The Judgment ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ คุณเองจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะฮะ เออเป็นช่วงเวลาที่สำหรับใครที่รอความสำเร็จรอข่าวดีหรืออะไรบางอย่างเนี่ยข่าวนะจะมาในวินาทีสุดท้าย เรียกว่านาทีสุดท้ายไม่พอต้องวินาทีสุดท้าย เพราะว่านี่คือสัปดาห์สุดท้ายของปีนะมันเหมือนกับเอ่อ อะไรอ่ะคุณรอมาทั้งปีแล้วนะครับผมในช่วงโมเมนต์นี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเลยนะถ้าจะตัดสินใจหรือรอได้รับข่าวดีอะไรเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะฮะด้วยพลังงานของ Eight of Wands คุณได้ The Empress เอ่อเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะประสบความสุขหรือ คือเป็นสุขอยู่ในจุดที่คุณยืนน่ะเป็นจุดที่ค่อนข้างดีแล้วความสุขนี้หรือข่าวนี้ที่เข้ามานะจะนำไปสู่ในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างครับ คุณได้ The Judgment เป็นสถานการณ์ที่สำหรับในเรื่องของการตัดสินใจผมมองว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณเองเคยจะตัดสินใจอะไรบางอย่างไปแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยตัดสินใจก่อนหน้านี้นะอ่ามันค่อนข้างที่จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากสิ่งที่คุณคาดหวังอาอาจจะไม่ได้ดีเท่าหรืออาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างนะหรือว่าบางทีอาจจะเงียบหายไปเฉยๆแล้วก็ยังไม่ได้รับการตอบรับผมรู้สึกว่า เออมันเหมือนกับ พลังงานมันมา ขมวดปมแล้วอยู่จุดสุดท้ายพอดีในช่วงเวลานี้เลยนะสำหรับสำหรับช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะด้วยพลังงานของ The Judgment ใครอยากที่จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหรือมีโอกาสในปัจจุบันเนี้ยมีโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ มีโอกาสที่จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่นับมาหลายครั้งแล้วผมคิดว่านั่นคือข้อยกเว้นสำหรับตัวคุณนะ <laughs> แต่ว่าพลังงานอาจจะซับซ้อนกว่านั้นนะฮะถ้าคุณเองต้องการปรึกษาส่วนตัวเป็นพลังงานเฉพาะของบุคคลของตัวคุณอาจจะเป็นพลังงานเฉพาะระหว่างตัวคุณกับ partner เท่านั้นนะครับปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะคราวนี้ ในสถานการณ์นี้คุณเองจะต้องตัดสินใจผลลัพธ์ในอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตคุณได้ Four of Swords Two of Pentacles และ Three อ๋อโอเคในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยให้คุณถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอันที่หนึ่ง สะสมประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ทำความเข้าใจสถานการณ์นะฮะเออผมรู้สึกว่า พลังงานในอดีตของตัวคุณเนี่ยคุณเองเจริญเติบโต คุณเองรู้สึกสะสมมาพอสมควร ถ้าถามถึงในเรื่องของความสัมพันธ์นะผมรู้สึกว่าคุณเองทำความเข้าใจ มีการทะเลาะเบาะแว้งมีมีการแยกจากกันในความสัมพันธ์นะผมรู้สึกว่า มันมีความเป็นไปได้ เพราะว่าในพลังงานในปัจจุบันคุณได้การตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือ second second chance หรือการตัดสินใจครั้งที่สอง เนื่องจากในอดีตเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองเคยพลาด หรือตัวคุณเองเคย เพิกเฉยการตัดสินใจอะไรบางอย่างไป หรือตัวคุณเองเคยเพิกเฉยกับโอกาสอะไรบางอย่างไป คุณได้ Four of Swords เป็นสถานการณ์ที่มันเหมือนกับคุณไม่รู้ว่ามันมีโอกาสนี้อยู่ หรือคุณไม่เขาเรียกอะไรจูนจูนพลังงานระหว่างตัวคุณกับ partner ไม่เข้าใจกัน คราวนี้ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเนี่ยพยายามอันที่หนึ่งทำความเข้าใจ พยายามหาข้อมูล พยายามหาคำตอบ พยายาม ทำหรือ work ความสัมพันธ์ต่างๆ คุณได้ Two of Pentacles ในอดีตตัวคุณเองเหมือนกับไม่ได้มี ไม่ได้มีเวลาหรือไม่ได้มีความใส่ใจในส่วนของพลังงานในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นัก เพราะฉะนั้น กลายเป็นว่าคุณรู้สึกว่าคุณผลักปัญหาออกไปผลักการตัดสินใจออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง มาถึงในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเอง ได้ข้อมูลอะไรบางอย่าง ได้ข้อมูลอะไรบางอย่างที่ที่เข้ามาอย่างกระทันหัน หรือเป็นข้อมูลที่ตัวคุณเองเนี่ยรอมานาน จริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่า บางคนในสถานการณ์นี้ตัวคุณเองไม่ได้อยากจะรอนะคือคุณอยู่ในโหมดรอแต่ไม่ได้อยากรอ คือคุณเองจำเป็นต้องรอ คุณเองรู้สึกว่า เออบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนและยังไม่อยากตัดสินใจใด ๆ นะครับผมหรือบางอย่างเนี่ยได้ดำเนินการไปแล้ว แต่ว่าเรื่องของความคืบหน้าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณ มันไปขึ้นอยู่กับระบบ มันไปขึ้นอยู่กับอะไรบางอย่างที่นอกเหนือการควบคุมของตัวคุณ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีการตอบรับหรือว่ามีข่าวเข้ามานะฮะ คราวนี้พลังงานในอนาคต พลังงานในอนาคตอันใกล้นี้ผมรู้สึกว่าความสำเร็จเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วผมเชื่อว่า ความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะใน moment เวลานี้ แต่ว่าเกิดขึ้นในอนาคตที่จะมีมาต่อไปนะฮะ ถามว่าทำไม อันที่หนึ่งคุณได้ Ten of Pentacles ในอนาคตอันใกล้ Ten of Pentacles เนี่ยบอกเลยครับ เป็นเรื่องของความมั่งคั่ง ความสำเร็จนะ การเจริญเติบโต เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณเองตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการเงินด้วย เออ หมอคะ ฟังผิดหรือเปล่า ไม่ หรือพูดผิดหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรในเรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ยมีผลต่อเรื่องของการเงินของคุณ เออคือ คือสถานการณ์เนี่ยอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ก็มีเรื่องมีผลในเรื่องของความสัมพันธ์ และมีผลไปถึงเรื่องของการเงินของคุณ หรือว่าความมั่งคั่งของตัวคุณด้วย ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณเองโชคดีเจอคนที่ร่ำรวยนะครับผมหรือว่าคุณโชคดีแล้วเจอคนที่คอยช่วยเหลือคุณ support คุณได้นะครับผมในสถานการณ์นี้ อันที่สองคุณได้ Four of Pentacles เอ่อในสถานการณ์นี้เนี่ยผมเชื่อว่าต่อคือ มีมีโอกาสในในอนาคตอันใกล้แล้ว และยังสามารถต่อยอดไปหา มันเหมือนกับตัวคุณเองเปิดเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่สังคมหนึ่งที่ตัวคุณเองไม่เคยสัมผัสมาก่อน เป็นสังคมที่ตัวตัวคุณเองผมเชื่อว่าเคยคาดหวัง เคยรอ หรือเคยตัดสินใจแต่ปฏิเสธ เป็นการตัดสินใจปฏิเสธสังคมนี้ไป เป็นการเป็นการปฏิเสธ หรือว่าเป็นการปฏิเสธโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะ ในสถานการณ์นี้แล้วได้โอกาสครั้งที่สองในการตัดสินใจ ผมถึงได้บอกว่า The Judgment มาเนี่ยคุณได้ second chance ซึ่งถามว่าทำไมมันเป็นต้องเป็น second chance ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน The Judgment เนี่ยตัวคุณเองถ้าเกิดตัวเองตัวคุณเองไม่รู้มาก่อนนะฮะสำหรับแฟนแฟนคลับหมอปองเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะ นี่คือเกเบรียลเป็นเทพ เกเบรียลเนี่ยเขาจะเป่าแตรเพื่อ ปลุก วิญญาณของมนุษย์เนี่ยที่ตายไปแล้วเพื่อมาตัดสินเมื่อเพื่อมาพิพากษา เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่จบไปแล้ว หรือถูกตัดสินใจไปแล้ว จะได้เริ่มการพิจารณาหรือได้เริ่มการ กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นนั่นคือ second chance นั่นคือโอกาสที่สองของตัวคุณ นั่นคือเหตุผลนะครับผมเนี่ย <coughs> เกเบรียลนะครับผม ซึ่งอยู่ใน Bible อยู่ใน จริงๆแล้วอยู่ใน Bible แล้วก็ถ้าอยู่ใน อิสลามเนี่ย ในศาสนาอิสลามก็คือเขาเรียกนักนักบุญจิบรีลจิบรีลหรือเกเบรียลเนี่ยแหละนะครับผมเหมือนกันนะฮะ <coughs> ต่อไป ไพ่ใบสุดท้ายของอนาคตนะฮะคุณได้ Knight of Swords นะครับผมถ้าปี สองพันยี่สิบสาม ของตัวคุณเองเคยช้านะครับผมเคยรู้สึกว่าไม่มีความคืบหน้าเคยรู้สึกว่าติดหยุดนิ่งหรือเคยตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะครับผมรู้สึกว่ารอบนี้เป็นรอบที่ตัวคุณเองได้โอกาสครั้งที่สอง ได้โอกาสในการตัดสินใจได้สัมผัส ได้สัมผัสความสำเร็จได้สัมผัส ความรู้สึกความสำเร็จได้สัมผัสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้สัมผัสผลลัพธ์จากการเริ่มต้นความสัมพันธ์นั้น แล้วมันจะก้าวกระโดดพูดง่ายๆว่ามันเหมือนกับต่อให้คุณเองตัดสินใจอะไรไปในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย แล้วดำเนินไปมันจะดำเนินไปอย่างช้าๆ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันก้าวกระโดดมากเลย เพราะมันเหมือนกับ เหมือนกับเขาเรียกอะไรดี มันอั้น <laughs> เออ มันอั้นอะเวลาเวลามันเหมือนกับทะลักเขื่อนออกมาปุ้มมันมันดีดขึ้นไปเลย มันเป็นลักษณะนั้น มันเหมือนอะไรดี ยกตัวอย่างไม่ถูกสำหรับผมก็น่าจะนึกตัวอย่างก็น่าจะเป็นราคาของ Bitcoin ที่แบบ ปุ้งขึ้นไปอย่างเดียว <laughs> พอมัน sideway มันอั้นอยู่ มันอั้นอยู่นาน แล้วพอมันเบรกปึ้งขึ้นไป เบรกแนวต้านปุ๊บมันพุ่งทะยานเลย เป็นลักษณะนั้น สำหรับใครไม่เล่นหุ้นไม่เล่นคริปโตไม่เล่นอะไรก็แล้วแต่นึกถึงคุณเองเขย่าขวด เขย่าขวดแชมเปญอะแล้วมันก็เวลาเปิดมันก็ป๊อกมันก็ดีดไปอะไรแบบนั้นนะฮะถ้าเกิดคุณเองนึกภาพอะไรแบบนั้นไม่ออกนะครับผมโอเคซึ่งผมเชื่อว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ดีมากๆนะฮะโอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากนะฮะ ต้องการปรึกษาส่วนตัวอย่าลืมแอดไลน์หมอปองนะครับ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า หมอปองใช้ทั้งพลังงาน TAROT นะฮะพลังงานไพ่ TAROT นะครับ แล้วก็ใช้โหราศาสตร์นะครับโอเค อ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม โชคดีเทวารักษ์